สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำวิธีการตรวจเช็ค อาการเย็บแล้ว ด้ายติดด้ายเป็นกระจุก หรือจักติดจักฝืดเย็บแล้วสะดุดไม่ลื่น ต่างๆนะครับ ของจักรเบอร์เน็ตมิลาน3ด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอาการที่เย็บแล้วด้ายติด ด้ายเป็นกระจุก หรือติดติดขัดๆเนี่ย มันก็จะมีสาเหตุเกิดขึ้นมาจาก ถ้าหากว่าไม่ร้อยด้ายบนผิดก็จะเกิดจากข้างล่างสกปรกนะครับ โดยส่วนใหญ่หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้ ส่วนที่จะเป็น ลึกไปมากกว่านั้นก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ ขอกล่าวถึงแค่เบื้องต้น ในที่นี้คือเพื่อให้ลูกค้าได้ทำการตรวจสอบด้วยตัวเองในเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าด้ายบนที่เราร้อยนั้นนะถูกต้องไหมนะครับ เริ่มจากการสาธิตการร้อยด้ายให้ดูก่อนนะครับ ร้อยเข้ามาตรงไกด์ตรงนี้นะครับด้านหลัง ต้องจับให้ตึงๆไว้งี้เสมอนะครับจับให้ตึงไว้ ตรงนี้ก่อนที่จะพาดลงมาเนี่ยต้องชัวร์ว่า ตีนผีเนี่ยถูกยกขึ้นนะครับ เพราะว่าภายในร่องนี้ มันจะมีฉิ่งอยู่นะครับ ภายในร่องนี้ถ้าเรามองเข้าไปลึกๆอ่ะเราจะเห็นแผ่นโลหะอยู่2แผ่นคอยประกบกันไว้ เราต้องยกตีนผีเพื่อให้แผ่นโลหะ2แผ่นที่เราเรียกว่าฉิ่งหนีบด้ายเนี่ย อ้าออกเพื่อที่จะรับเส้นด้าย ถ้าเราไม่ยกตีนผีเนี่ยแผ่น2แผ่นที่ว่านี้เขาจะไม่อ้านะครับ ดึงให้ตึงนะครับเสร็จแล้วก็สอดด้ายลงไปแบบตึงๆเพื่อชัวร์ว่ามันได้เข้าฉิ่งแล้วจริงๆสังเกตดูมือขวาผมจะจับด้ายบนไว้มือล่างมือซ้ายก็จะจับเส้นด้ายไว้นะครับ ดึงให้ตึงไว้ก่อน ระหว่างนี้ก็ ร้อยไปตามทิศทางของลูกศรนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปที่นางกวักบางทีนางกวักเนี่ย เหล็กตัวนี้เราเรียกว่านางกวักนะครับบางทีนางกวักอยู่ข้างล่างเราต้องหมุนวงล้อขึ้นมานะครับ หมุนให้หมุนเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับดูที่พูเล่ดูที่ขวาจอนะครับ หมุนเข้าหาตัวเราอย่างนี้นะครับเวลาหมุนจักร หมุนกระทั่งว่าตัวนางกวักขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็ร้อยเข้าไปครับ แล้วก็ดึงให้ตึงครับ ดึงทั้งบนทั้งล่างให้ตึง เสร็จแล้วก็ดึงลงมาครับ จากนั้น ก็ร้อยเข้าหัวเสาเข็มครับ การร้อยเข้าหัวเสาเข็มก็ ดูวิธีผมร้อยนะครับผมจะดึงด้ายให้ตึง เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้มันจะง่ายนะครับ จากนั้นก็เอาตีนผีลงครับ แล้วก็หมุนเข็มขึ้นให้สุด ดูที่รูเข็มนะครับ ต้องแน่ใจว่าเสาเข็มขึ้นสุดจริงๆ จากนั้นจึงดึงที่สนเข็มลงมา แล้วก็ ดึงที่สนเข็มลงมาครึ่งเดียวนะครับ เสร็จแล้วสอดด้ายเข้าไปตรงแง่งนี้ จากด้านหลังนะครับ แล้วอ้อมมาข้างหน้า วิดีโออาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมพยายามซูมนะครับ โอเคชัดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ ยังไม่ต้องไปพะว้าพะวงกับการที่จะสอดเส้นด้ายเข้าไปครับ เตรียมพร้อมไว้ข้างนอกนี้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็ดึงที่สนเข็มลงให้สุด เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปตรงง่ามของที่สนเข็ม เลียดจากข้างล่างเข้าไป ดึงให้สุดกระทั่งว่าใกล้ๆตีนผีหรือชนตีนผีก็ได้ เสร็จแล้วตวัดหางด้ายขึ้น เสร็จแล้วดึงกลับมาแล้วทดสอบว่าติดหรือเปล่า จากนั้นปล่อยมือขวาครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการร้อยด้ายบนครับ จากนั้นนะครับ หมุนวงล้อครับ หมุนเข้าหาตัวนะครับ เพื่อเกี่ยวด้ายล่างขึ้น เพื่อทดสอบว่าการทำงานของมันเป็นยังไง มันสมบูรณ์ไหม สังเกตดูนะครับ ตรงนี้ครับ เขาจะเกี่ยวด้ายบนมาแล้วครับ จังหวะนี้เราก็ดูว่าเวลาที่ด้ายบนเขาวิ่งเนี่ยเขาวิ่งสะดวกไหมนะครับ จังหวะที่เราใช้มือเกี่ยวด้ายล่างขึ้นมาเนี่ย แล้วตอนที่เราหมุนเราก็จับความรู้สึกว่า เราหมุนแล้วมันลื่นหรือเปล่านะครับ ถ้าลำพังเพียงแค่ว่าเราหมุนแล้วมันฝืดๆเนี่ย เวลาเย็บมันก็จะยิ่งฝืดไปกันใหญ่นะครับ มันต้องหมุนลื่นนะครับเนี่ยครับ สังเกตดู การทำงานของเขาคือเขาจะวิ่งไปแค่ครึ่งรอบนะครับ ตัวฮุกเนี่ยครับที่เราเห็นเป็นเหล็กครึ่งวงกลมเนี่ยครับ ฝั่งนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวนำพามันนะครับเขาเรียกว่า hook driver นะครับ มันจะหมุนมาทางด้านซ้ายเสร็จแล้วก็เกี่ยวด้าย เสร็จแล้วก็นำพาด้ายบนเนี่ย วนมาครบลูปเป็นหนึ่งรอบก็คือ1ฝีเข็มนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะมีปัญหาก็สังเกตดูตรงนี้แหละครับ ว่าเขาเกี่ยวได้ลื่นและสะดวกดีหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าเย็บแล้วติดขัดหรือว่า จากฝืดเนี่ย หรือว่าเย็บแล้วเป็นกระจุกเนี่ย ถ้าหากว่าร้อยด้ายบนถูกต้องดังที่กล่าวมาแล้วก็ต้องมาเช็คที่ โซนข้างล่างนะครับ ทั้งโซนนี้เลย เราก็เอากระโหลกออกนะครับ เสร็จแล้วก็ เปิดฝาครอบมันออกมา เปิดฝาครอบฮุกออกมานะครับ เอาออกมา ไอ้วงแหวนนี้เราเรียกว่าฝาครอบฮุกครับ แล้วก็ดึงฮุกออกมาครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ว่าลักษณะของมันก็คือมันหมุนไปหมุนมาได้นะครับเนี่ยฮะที่ผมพูดถึง แล้วมาดูการเกี่ยวด้ายของมันครับ ทีนี้ผมจะ หมุนให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไง ผมจะหมุนเข็มให้ปักลงครับ เสร็จแล้วก็ มันจะเกี่ยวด้ายมาอย่างนี้นะครับ การเกี่ยวด้ายมาอย่างนี้สังเกตดูมันจะมีด้ายอยู่2เส้นครับ ชัดเจนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ บริเวณร่องที่มันพาด้ายมาเนี่ยมันสกปรก ไม่สะอาด ด้ายที่วิ่งมาเนี่ยมันจะติดขัด เมื่อมันติดขัดแล้วเนี่ยมันจะเกิดเย็บแล้วเป็นกระจุกหรือเย็บแล้วเป็นถั่วงอกล่าง หรือติดติดขัดขัดได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ดังนั้น เราจะต้องหมั่นดูแลรักษาบริเวณโซนนี้ให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะครับ